ปาก
สมาชิกรัฐสภายุโรปจากฝรั่งเศสนะครับชื่อว่านายราฟาเอล
อืม
กลักมัน นะครับ เรียกร้องคนเดียวนะผมพูด
ใช่เป็นเรื่องของคนคนเดียวพูดออกมา
คนคนเดียวนะฮะคนคนเดียวพูดนะฮะเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกาคืนเทพีเสรีภาพ
ค่ะ
โดยอ้างว่าสหรัฐอเมริกาภายใต้การบริหารของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้น
ค่ะ
ไม่ได้ยึดในคุณค่าของความเป็นเสรีนิยมอีกต่อไปเพราะฉะนั้น Liberty หรือว่าเทพีเสรีภาพซึ่งเป็นของขวัญจากฝรั่งเศสควรเอามาคืนชั้น
และทรัมป์ตอบว่ายัง โฆษกของทรัมป์ตอบว่าอะไรคะ
ซึ่งโฆษกคนนี้ fierce หนักมาก
ตอบได้อย่างไม่แคร์เธอกล้ามาฟาดแบบนี้ฉันตอบกลับไปว่า
คือถ้าเอามันๆก็มันนะฮะแต่ผมไม่ได้คิดว่านี่เป็นตัวอย่างที่ดีตอบกลับว่า
อ่ะ ใช่ คือในแง่การทูตไม่ดีนะแต่ตาต่อตาฟันต่อฟันนะ
แคโรไลน์เลวิตโฆษกทำเนียบขาวตอบว่าแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสียงแบบทางการก่อน
แน่นอน
มันไม่ได้ เอาเสียงแบบช่องเจ็ดดิ
อ๋อช่วงนี้ฉันเจอกิ๊กสุวจนีบ่อยนะ แน่นอน
เนี่ยเราเนี่ยพร้อมอ่ะ
ไม่ เราขอแนะนำให้นักการเมืองฝรั่งเศสระดับล่างที่ไม่เปิดเผยนามนั้นจำไว้ว่าถ้าหากว่าคุณน่ะไม่มีสหรัฐอเมริกา
เนี่ยใช้
ป่านนี้ชาวฝรั่งเศสอ่ะคงจะพูดภาษาเยอรมันกันทั้งประเทศแล้วกระมัง
นี่ไงใช้กระมังเลยนะ <laughs> นี่ก็คือเพราะว่าเหตุที่พูดว่ากลับไปพูดภาษาฝรั่งเศสภาษาเยอรมันทั้งประเทศเพราะว่ากำลังย้อนกลับไปสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
ครับ
มันก็เลยจะต้องไปพูดเยอรมันกระมังขึ้นมาทันที
เขาบอกว่าตอนนั้นก็คือสหรัฐอเมริกาเขาไปช่วยนะฝรั่งเศสก็เลยแบบไม่งั้นก็คือแพ้
สงครามโลกครั้งที่สองที่มันแบ่งฝ่ายอ่ะ
ตั้งแต่ฮิตเลอร์หรืออะไรตอนนั้นน่ะไปหมดแล้ว
ตอนที่มันแบ่งฝ่ายกันเยอะๆ
นาซีคงยึดฝรั่งเศสป่านนี้พูดเยอรมันทั้งประเทศไปแล้วโอ้มันเรื่องแรงแล้วคือลองคิดดูในความเป็นจริงอะนะ
ด่ากันแรงจะตาย
ถ้าหากว่าตั้งสตินิดนึงอะคนหนึ่งคนพูดนะ
ใช่
เขาไม่ได้พูดในฐานะที่ผ่านเป็นมติประชุม
ตัวแทนประเทศ
แล้วมันไม่ได้พูดว่าคนคนนี้คือ เขาไม่ได้เป็นโฆษกของอะไรเลยอ่ะ
คือพูดด้วยอารมณ์แบบแพร่มออกมาจริงๆเขาก็ทำไม่ถูกนะแต่เราไปสวนโดยที่เราในสถานะโฆษกเนี่ย
และตอนที่คุณพูดกลับไปอ่ะคุณพูดในนาม
บนโพเดียมหรือเปล่าก่อนด้วยอ่ะ
คุณพูดในนามของความที่คุณเป็นโฆษกทำเนียบขาวมันมีความเป็นประเทศต่อประเทศนึกออกป่ะคุณทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่นี่ผมกำลังติแคโรไลน์นะ
เรารู้สึกว่าอันเนี้ยฝ่ายตอบโต้อะแรง
เข้าใจไหมเธอแคโรไลน์
แต่ถ้าแคโรไลน์จะทวีตอะโอเคนะ ถ้าแบบว่าเหน็บกลับถ้าแคโรไลน์ทนไม่ได้ก็อีกเรื่อง
แต่จริงๆด้วยบทบาทหน้าที่ผมว่าทวีตก็ไม่ควรแต่ผมว่าเขาก็
มันไม่ควรอะไรเลย ใช่
เป็นคนเหมือนทรัมป์อ่ะ
ก็เขา under ทรัมป์
จะให้ฉันลามไปด่าทรัมป์ต่อ
เขา under ทรัมป์เขาก็ต้องสนุกไปนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าฉันเป็นฝรั่งเศสฉันสมมติฉันก็บิวแล้วฉันก็ไม่จบแล้วฉันก็บอกว่าแต่เห็นไหมที่เธอได้เนี่ยเพราะฉันน่ะให้เธอเพราะเห็นเธอว่าแบบเธอยอมเป็นแบบอิสระออกมาจากอังกฤษพวกเธอก็เคยเป็นทาสมาก่อนอย่างเงี้ยหรอ
แต่จริงๆเรื่องนี้ควรจบจริงๆฝรั่งเศสต้องนิ่งละ
แบบฝรั่งเศสจะโดนเรียกไปดุหรือเปล่าก่อน
Green Morning Show.